ปลาแซลมอน
บอกว่า ซื้อมาไว้
สิบเอ็ดปอนด์ตัวใหญ่มาก
ไหนอะปลา เออโรซี่ be careful the bowl behind you.
Lucy, Lucy,
What?
look, bigger than you, salmon. <laughs> So big. <laughs> Okay, gonna cook. Okay, okay, darling. Hi guys, today gonna grill salmon. Jackie bought it. It's a big, massive one. This one is just how much, Jack? eleven pounds? It's so massive. We're gonna grill it. Wow. Alcohol. They they not they're not clean yet. Are they clean?
Hey, this is mine.
Oh yeah, they're clean. ดูดิใหญ่มากเลย so big.
That's a flower for some.
Flower. Look, big massive size.
Yeah!
What you gonna cook? We grill, yeah?
Uh, a fish tank.
I wash it first.
Fish tank.
Yeah? I wash first. ตัวใหญ่มากเลยแจ็คกี้ she like to cut.
Merry Christmas, Santa.
Gonna wash first and then we put for grill. แจ็คเขาใส่อะไร grill มั่งอะ
What what this say?
อ่ะก็ใส่ธรรมดาใส่เกลือใส่ตะไคร้มีไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ตะไคร้มีเอาตะไคร้มาหน่อยในตู้เย็น ยัดตะไคร้ยัดเกลืออย่างนี้เหรอ
เออ
มันตัวใหญ่มากเลย
ให้มันกลิ่นหอม
I don't know this, but can I have
อันนี้เหรอ
one of
ตะไคร้เออเอออยู่นี่บนตู้เย็น อันนี้เขาขูดอันนี้มาแล้วเหรอ
เรียกว่าเขาคลีนมาแล้วนะ
Oh yeah, they clean.
เออดีว่ะเจ๊ไม่ไปซื้ออีก
ถูกเนาะอย่างนี้ต้องกินแบบช่วง
ต้องรีบกินเพราะว่าปีมันหมดคริสต์มาสนี่ก็หมดแล้วราคาเนี้ยนะ
นี่บ้าง
เดี๋ยวจะซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้สักสองตัว
ใหญ่เกิน
ตัดไว้นะ เอาซื้อมาแล้วก็ตัดแบ่งไว้สิใช่ไหม
อันนี้เราหั่นครึ่งนึงนะ
เอาเขียงสิคะพี่เอาเขียงอ่ะ
เออนะ
เอออืมอ่ะ
ปลากันจะกวงจะกวง
นั่นน่ะตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่เกิน
เกลือ
เกลืออยู่เนี่ย เปิดข้างบน ใหญ่กว่าเขียงอีกอะ
เออ
So massive.
ไหนอ๋อมันเห็นเห็นปลาป่ะน่ะเห็นไหม
เกือบไม่เห็น
อืมล้างด้วยให้มันเมือกมันออกนะเห็นไหมคนสั่งอยู่นี่
ใหญ่แล้ว
เสื่อง
ล้างแล้วกริลแล้วบังแล้ว
โอ้คลีนมากเลยอ่ะ สุดยอด
ใหญ่เกิน อู้
ขวางนี้เลยเนาะ
อืม แล้วก็ใส่ตะไคร้เหรอ
ทุบไหม
อืม ทุบหน่อย สากอยู่นี่อ่ะ
ทุบนี่เหรอ
อืม ใส่อะไรอีก ใส่อันนี้อะไรไหมไอหัวหอมหอมก็ต้นหอมอะไรไหมกระเทียม
ไม่ใส่แค่ นี่แหละ
สาลาลี มะนาวไหม
อืม
แล้วก็ใส่เนยหน่อยได้ไหม เอาเกลือโรยเกลือใช่ไหม
ใส่เกลือใช่
เกลือเกลือเกลือ เกลืออยู่นี่จ้ะ ตัวใหญ่
ใส่เข้าไปข้างในนี่แหละจะได้อร่อย
อืม
เค็มๆมันๆ
ไม่เค็มมาก โรยหนังมันสักหน่อย ใหญ่เท่าแขนเลยอะ จับยังในน้ำจับไม่ได้นี่คงดิ้นน่าดูเลยเนาะ มันแรงเยอะอยู่นะ มันมาจากไหนอะจ๊ะ
ใช่โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ไม่ใหญ่อะสิบเอ็ด
นอร์เวย์มั้ง
สิบเอ็ดปอนด์เองอะ
นอร์เวย์นะ ปลานอร์เวย์
อืมอู้มันจะเค็ม
ไม่เค็มหรอกมันก็จะอยู่หนังนี่แหละ
น้ำมันลูบหน่อยไหม
ไอ้นี่ไหม ซีอิ๊วขาวไหม
อ่า
มาเหยาะพี่เหยาะมาเจ๊กจะลูก
อืม ซีอิ๊วขาวหยอดหน่อย จู
ข้างเดียวพอนะ หรือว่าไหนๆก็ใส่แล้วใส่มัน กับ ก็จะหวาน
That's it.
มันเข้าไหมเนี่ย
เขา
ปลามันเค็มอยู่หรอก
อืม
แล้วก็อะไรน้ำมันเหรอ ฮะ
ใส่ olive oil ไปสักหน่อย สูตรอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่มีสูตร
เอายังไม่ได้เปิด
You know open <laughs> need to open first. เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว กลับหัวก่อน
โอ้ my god ยังไม่สุกเลย
ตรงนี้ยังไม่สุก เดี๋ยวค่อยกลับอีกรอบนึง
พี่พี่ลดไฟลงนิดนึงดีไหม
อืม มันเดี๋ยวมันจะ
ไอ้นี่อะ
นี่ไง
ช้อนอะ ไฟแรงไป
หัวมันยังไม่สุกเอากลับ แป๊บนึงแล้วค่อยมากลับอีกรอบนึง เมื่อกี้ลืมทาน้ำมันในตรงนี้หน่อยเนาะ
ไหน
เนี่ยตรงนี้ กันติด ไม่มีช้อนอีกอันหนึ่ง แค่สองอัน โอ้ยกลัวร่วง เอ๊ะกลิ่นหอมแล้ว smell good.
One, two.
Three. เออโอเค อันนี้เหยาะหน่อยเหยาะหน่อยฝั่งนี้ เหยาะน้ำมันอีกนิดนึงให้มันติด อืม นั่นแหละ โอเค ไป grill ต่อ นี่แหละ โอเคแล้ว
ลดไฟลงหน่อยใช่ไหมเนี่ย
อืม นี่ไงหลดแล้ว หลดแล้วไม่ค่อยแดงแล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่สุกข้างใน
เออ โอเค กลับมาดูอีก after ten minutes. โอ้ย หอมแล้ว หอมแล้ว ดึงมาดูซิ Wow, wow, it's like a sea bass. Big salmon. แจ็คพี่ว่าต้อง turn อีกรอบนึงอะฝั่งโน้นอะฝั่งนี้มันสุกแล้ว Another turn. อืม หอมน่ากินมาก grill แซลมอน ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวกลับด้านแป๊บนึง Let me turn the fish first.
Yeah, I don't think it's
Salmon.
Okay, I'm gonna go.
Oh, this side not cooked yet. Put another time. Another five minutes. Uh, come to see later.
Oh no, <laughs> you can see me. <laughs> Hello.
Hi.
Hi. This is
Hi, Rosie.
what I'm gonna be in vaccine.
<laughs> Fish cook now. We're gonna eat big salmon. ปลาแซลมอนใหญ่มากเลย grill หอมมากเลย ใหญ่กว่าแขนเราอีกอะ Jackie and Joy come to my house.
See, big boy now. Big See?
Strong.
Oh,
Sainsbury เห รอ
Do you know how much is it?
เออ Sainsbury.
twelve pound. I will cook soon.
Rosie, you want some fish?
You want with noodle?
I wait for five.
Mm.
Be careful, bone.
Can I try this with noodle?
Look, fish bigger than Rosie.
Yeah.
<gasps> Bigger than Trey. กินไปเลยจ้ะ
Ah, that's
จีจีกันเมี่ยง with uh,
You want to try?
lettuce, Chinese lettuce.
Um, it's sharp teeth.
อืมก็เมี่ยงก่อน
ร้อน กินผักสุก
That
อืม
Yeah, it's watching you.
เอาเลยจ้ะยำยำ enjoy นะ
King.
ไปจิ้มกัน
Not working.
หนังมันอร่อยอร่อย
โอ้โห เนื้อ
กิน very nice.
big big meat จิ้มเลย
หนังอร่อยมากเลย
อือหือเนื้อแน่นๆ
Can I have my chocolate now?
No? How many what you got? You got two already.
Sixteen. Yeah. Yeah.
ดูเลย
แน่นไหม
Handsome.
เนาะ
Yeah, handsome, handsome boy.
Handsome.
อืม
Good.
อืม
You want to try more?
อืม
I'm the big, I'm the big,
Thank you.
I want to open that big thing.
สิบเอ็ดปอนด์เอง
อืมแต่มันใหญ่เนาะ
อืม
No,
นั่นแหละ
no darling.
No.
No one noodle.
One
No.
Lettuce, Jackie, this one
Is that your
คุย
I
อืม
I'm gonna get my mum. I want to get
ขอชิม
Why?
I have to something.
Eat เลยแจ็คกี้แจ็คกี้ eat healthy.
Try to try to be healthy.
ขอช้อนหน่อย Can I have one spoon, John?
Yeah, you want another one? Biggie.
มีโรซี
อืม
เอาดิก็มาเปิดเดี๋ยวเลย
Hi Rosie. Hi Sammy, coming to visit me.
Different mom.
Oh,
Mm.
โตเป็นหนุ่มแล้ว